คณะคสช.แต่งตั้งพลโทกัปปนาทรุดดิษฐ์เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปสลายความขัดแย้งในสังคมสร้างความเข้าใจกับทุกฝ่ายคืนความสุขให้กับคนไทย
ตรงนี้เองจะเป็นจะเป็นเหมือนเหมือนจุดเริ่มต้นนะครับในการที่จะ
ขณะที่รองโฆษกกองทัพบกย้ำใช้มาตรการจากเบาไปหนักกับกลุ่มต่อต้านรัฐประหารและเน้นสร้างความเข้าใจกับประชาชนและกลุ่มผู้ชุมนุม
สร้าง ให้เกิดความ สมานฉันท์ด้วยการที่มาทำกิจกรรมร่วมกันมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรสตูลแถลงจับผู้ต้องหา แปด คนฝ่าฝืนคำสั่งคสช.มั่วสุมหรือชุมนุมกัน ห้า คนที่รีสอร์ทซีโลนเกาะลีเป๊ะมีทหารยศพันจ่าอากาศโทรวมอยู่ด้วยขณะก่อเหตุข่มขู่เจ้าของรีสอร์ทให้ออกจากพื้นที่อ้างบุกรุกคุมตัวส่งศาลทหาร ธนาคารออมสินชนะการประมูลเงินกู้จำนำข้าว ห้าหมื่น ล้านบาทอายุ สาม ปีโดยเสนออัตราดอกเบี้ยต่ำสุดที่ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์โดยสำนักบริหารหนี้สาธารณะจะเบิกเงินกู้งวดแรก สามหมื่น ล้านบาทวันที่ หก มิถุนายนนี้ที่เหลือ สองหมื่น ล้านบาทเบิกวันที่ สิบสาม มิถุนายน มีรายงานล่าสุดว่าได้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันที่อินเดียทำให้นายโกปีนัทมันเดรัฐมนตรีหน้าใหม่กระทรวงพัฒนาชนบทของอินเดียเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ